กราบสวัสดีครับทุกท่านกลับมาพบกับต้นไม้อินเทนและการท่องเที่ยวอีกครั้งนะครับผม วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมา กราบสักการะขอพร ไอ้ไข่วัดเจดีย์นะครับผม ตำบลแกงอำเภอสิชลจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับผม บริเวณนี้จะเป็นบริเวณที่สำหรับ ตั้งของที่สำหรับใช้แก้บนนะครับผม นะครับผม คนกำลังทยอยมานะครับนี่ ครับ เนี่ยครับของแก้บนก็จะมาวางไว้อย่างนี้นะครับผม นะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะไป ตรงจุด ตรงนี้เดิมจะเป็นที่ตั้งรูปปั้นนะครับแต่ตอนนี้จะมีการซ่อมแซมกันอยู่นะครับผม นะครับ เขากำลังซ่อมแซมอยู่นะครับ เป็นพระองค์เรากำลังเดินไปนะครับผมตรงนี้จะเป็นบริเวณที่เขากำลังก่อสร้างนะครับ นะครับ ฝั่งนี้จะเป็นฝั่ง มาไหว้ ไอ้ไข่นะครับผม ตรงนี้จะเป็นป้ายคาถา บูชาไอ้ไข่นะครับผมเนี่ยครับ เป็นป้ายบูชา สวยงามมากครับ นะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็น หน้าจะเป็นพระประจำวันนะครับผม บริเวณที่ไหว้ไข่ก็จะอยู่ด้านในนะครับนะครับ ครับตอนนี้เราเดินเข้ามาบริเวณที่ เอาดอกไม้มาวางให้ไอ้ไข่นะครับผม เพราะเมื่อกี้เราได้จุดธูปด้านหน้านะครับผม จุดธูปด้านหน้าไหว้ บูชาเรียบร้อยแล้วแล้วก็เอาดอกไม้มาวางข้างในนะครับ เนี่ยครับผมตรงนี้นะครับผม ตรงนี้ก็จะมีสำหรับ ไว้อีกรอบนะครับ เป็นคาถาบูชาไอ้ไข่นะครับผม นะครับ แต่บริเวณนี้จะให้วางแค่ได้แค่ดอกไม้นะครับ จุดธูปจะให้จุดบริเวณด้านนอกนะครับผมนี่ครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นลักษณะการเสี่ยงเซียมซี นะครับผม นะครับ ขอได้ไหว้รับครับผม ผมมาปีนี้ก็ปีที่10แล้วนะครับผมผมมาตั้งแต่ปี56นะครับผม เนี่ยครับ เมื่อก่อนไม่ได้ใหญ่โตขนาดนี้นะครับตอนนี้ใหญ่โตมาก ขยายผมว่าน่าจะเกิน10เท่าครับผม มันก็เป็นอาคารใหม่ที่กำลังก่อสร้างครับ สวยงามมากครับ นะครับ สวยงามจริงๆครับ เนี่ยครับ รูปปั้นตัวแทนไอ้ไข่ก็จะมีหลายลักษณะนะครับผม เนี่ยครับผม ขอได้ไหว้รับครับผมไอ้ไข่วัดเจดีย์ แต่ต้องมีสัจจะนะครับผม ขอแล้วเราต้องมาแก้นะครับผมเนี่ยครับ สวยงามครับ เนี่ยครับ ดูสวยมากครับผม โอ้ อยู่อำเภอสิชลจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับผม วัดไอ้ไข่ เนี่ยครับผม ครับ มีหลายรูปลักษณะนะครับผม เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภได้ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณที่เขาเอา ประทัดมาจุดแก้บนนะครับผม เนี่ยครับผมตรงนี้ครับจะมีเจ้าหน้าที่ให้บริการ เกี่ยวกับการจุดประทัดนะครับผม นี่ครับเป็นประทัดที่ว่าเขาได้แก้ไว้แล้วนะครับผมแต่ยังไม่ได้จุด เยอะมากครับนะครับ เนี่ยครับตรงนี้ เยอะมากครับ เดี๋ยวเราลงไปดูด้านล่างกันนะครับ เนี่ยครับผม
ปัจจัยเราที่ใส่ในคางได้หรือใส่ในกระเป๋าก็ได้นะครับ
เนี่ยครับผม
เอาไอ้ไข่ใจเงินปังๆนะคะ
เนี่ยครับ เลือกเอาเลยครับอยากจะซื้อเลขอะไรเนี่ยครับผม เป็นการจุด เพื่อ แก้บนนะครับ เนี่ยครับผม สมหวังก็จะมาแก้บนเนี่ยครับ จุดประทัดกี่นัดตามที่เราได้บนบานกับไอ้ไข่ไว้นะครับผม เนี่ยครับผม บนเป็นประทัดบนเป็นไก่ รูปปั้นไก่อะครับผมเนี่ยครับ เยอะมากครับ ที่เห็นเต็นท์ขาวๆตรงนู้น เยอะมาก ไก่ที่เขานำมาแก้บนนะครับผม เนี่ยครับ เนี่ยครับ มีหลายขนาดมากครับผม เยอะมากๆครับ สีสวยๆดูครับ เนี่ยครับผม นู่นครับ ใครอยากจะมาขอพรสักการะเนี่ยครับ มาได้เลยนะครับผมเปิดทุกวัน นะครับ ลานจอดรถสะดวกครับกว้างขวางมาก นะครับ ตรงนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็นอาคารอะไรนะครับผมที่กำลังจะสร้างเนี่ย พอวัดได้ขยายออกไปกว้างมากครับ จากเดิมเนี่ยผมว่ามี10เท่านะครับ ในความคิดของผมตั้งแต่ปี56ที่ผมเคยมา แต่ก็มาทุกปีครับเห็นความเปลี่ยนแปลงทุกปีครับผมเนี่ยครับ ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณที่ขายอาหารนะครับผม เนี่ยครับ มีอาหารหลากหลายนะครับผมเครื่องดื่ม กาแฟ ผลไม้มีหมดนะครับผมขนมขบเคี้ยวอะไรครับผมเนี่ยครับผม เต็มตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นซุ้มด้านหน้าสวยงามครับผม ตรงนี้ก็ เป็นเลขประทัดที่ผม มาแก้นะครับผมเนี่ยครับผมเนี่ยครับ เอาโชคมาให้เพื่อนๆครับดูใกล้ๆเลยครับผม เห็นไหมครับผม โอเคครับ ตรงนี้จะเป็นบริเวณให้เช่าวัตถุมงคลนะครับผมของไอ้ไข่วัดเจดีย์นะครับผม นะครับผมเดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูครับผม เนี่ยครับ มาแล้วก็มาบูชาไปให้ลูกให้หลานห้อยคอนะครับผมจะได้มีโชคมีลาภ ฝากญาติสนิทมิตรสหาย ได้นะครับ เนี่ยครับผม ตรงนี้นะครับ บริเวณนี้ เนี่ยครับ มีหลากหลายครับผม วัตถุมงคล มีหลากหลายรูปแบบนะครับ ฝั่งนี้ก็จะมีขายอาหารอีกฝั่งหนึ่งนะครับผม เนี่ยครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณหน้าวัดนะครับผมซุ้มประตูวัด นะครับผม แต่แค่สำหรับเดินเข้านะครับผม ไม่สามารถขับรถผ่านได้นะครับผมเพราะว่าเขาจะปูหญ้าเทียมนะครับผมเนี่ยครับ จัดดอกไม้จัดซุ้มไก่นะครับผม ปูหญ้าเทียมนะครับผม นะครับ ถ้าดูจากข้างหน้าซุ้มเนี่ยสวยมากครับผม เจดีย์เจอะไรนะครับผม ตรงนี้เป็นไก่ที่เขานำมาแก้บนนะครับผมสวยมากสีทองกับสีเงินนะครับ โอเคนะครับพี่ๆชมแล้วเป็นยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องด้วยนะครับผม กดแชร์เยอะครับคนที่กดแชร์ขอให้ถูกหวยรวยเบอร์รางวัลที่หนึ่งจงมา มีโชคมีลาภทุกคนนะครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ